แบบไหน
กับ พากันทำอะไรเนี่ย
ถ้า ตั้งถึงมันก็จะความ ต้องอันนั้นเอาดินก้นเอาดินใส่
ทำไมมัน ตูดมันน้อยแท้ <laughs> เออนี่แหละ
เราต้องเอาอันนั้นมา
ไห
ตูดมันน้อยตูดไห
ร้อนเนาะ
นี่นะคะเราก็ต้องไปช่วยกันนะคะเอาดินเนาะ เอาดิน โอ้ยเสียงหัวเราะแอดแอน นี่นะคะ เดี๋ยวจะไปหิ้วตรงนั้นมาเทเนาะ หิ้วตรงนั้นแหละมาเทตรงนี้ นี่นะคะแผนก ดู
ตอนนี้ของเราก็คือดินตรงนี้อีกนะคะ
เอากบเลยง่าย
ไหนะคะ
เอาถมก้นไห
ไหเงินไหทอง
ไม่เป็นไรถมก้นไห
ทำไหปูนนะคะเอามาวางไว้ตรงนี้นะคะ
ถมไปเลย มาครับ
ไอ้ข้างนอกไหนี่เอามาวางไว้แล้วจะใส่อะไรคะใส่น้ำไว้เหรอคะ
ตักน้ำใส่ถ้าเขาจะเลี้ยงวัว
หรือว่าจะทำอะไรคะตรงนั้น
ทางคุณป้ามันจะดำเนินการต่อไปนะ แล้วก็ที่เราไปเอาอะไรมา
ค่ะ
แล้วก็ค่อยว่าไปตามดำเนินการ
อืมค่ะ
ในส่วนของเราก็รับผิดชอบตรงนี้ก่อน เราเพื่อจะดำเนินการต่อไปก็ค่อยว่ากันอีกที
ค่ะ
ประมาณ3
ไม่ใช่ลงแล้วเอาไปเทใส่ไหนะ
ครับดูมันเป็นก้อนมันออกมาเด้อ
ก็มา
เฮ็ดหยังกัน
ทำ
น้องเพื่อน
เฮ็ดหยังกัน
ก็มาทำพากันจัด
โอ้ยแน่
สวน
ฮะ
เฮ็ดหยังค่ะพี่
มา
เออ
หาย
หายบ่
โอ้ฝนก็กำลังจะมาอีกแล้วนะคะทำไหปูนไหเงิน
ไม่
เดี๋
ไหทอง
ที่สอง
ยว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะปรับปรุงนะคะพื้นที่ FC นะคะไห
มันรู้สึกว่า
ปลูกไห FC โอ้ไม่ใช่ปลูกไหปลูกดอกบัวในไห
หินมาเทแล้วนะคะ
โอ้ นะคะก็
ปรับปรุงกันต่อไปนะคะ
ไม่สามารถที่จะช่วยนะคะหิ้วเขาไว้ได้เด้อพี่น้อง
เป็นไงเลยเป็นไง ดูดิ
นะคะ
โอเคไหม
เอาแขนขึ้นอย่างนี้หน่อยนึงอ่ะ
เดี๋ยวรอให้หายก่อน
อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย
โอเคไหม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
ไม่เดินไม่ได้
TP Coffee TP Skin นะคะ
ใจนี่ก็อยากช่วย
มีอะไรนะ
ในช่องเครื่องมือ
มีอะไร
ใจก็อยากช่วย แต่ว่ามัน โอ้ย
ชา TP Coffee TP Skin นะคะในนามช่องชม
โอ้ตักน้ำบอก ตักแล้วก็ยื่นใส่เลยใช่ไหม
แล้วไปจับตรงไหน
เอา
เราส่งกันต่อไหม ส่งต่อไหม พี่ไทยบ้านนอกอันนี้เราต้องใส่น้ำเพิ่มเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ
เดี๋ยวเราต่อกันตรงนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนอันทั้งฝั่งคุณพนีเท่าไหร่เนี่ย
เพิ่นก็ใส่แล้วก็เอาบัวมาใส่
เสร็จแล้วก็ใส่น้ำเต็มแล้ว
เพิ่นเอาน้ำใส่บ่
เดี๋ยวเราต่อคิวน้ำตรงนี้เลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งไห้นั้นแล้วก่อน
ไม่ได้ยังไม่ได้
ตรงนั้นอีกคลิปนึง
จ้ะ
เอาลุงพันธุ์ไอ้ตรงนี้จกไหม
เอาตรงนี้คลิปนึงเออ
เดี๋ยวหนูจะยืนประจำตรงนี้เพราะว่าหนูจะได้ช่วยเทเนาะ มันจะได้มีส่วนร่วมไง
เอาให้หนูนั่งซะก่อนไปหนูนั่งซะก่อน
ฮะ
หนูไปนั่งก่อน
หนูไป
ลุงพันธุ์ต้องจกไหมเนี่ย
เดี๋ยวขอขาตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง โอ้ยพี่น้อง
โอ้ยยันอยู่นั่นแหละไอ้บวม
ตรงเนาะให้เนาะตรงเนาะ
ตรงแล้วตรงแล้วเล็งตรงแล้ว
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว
เอาใส่ใจช่วยก็ได้
อ่ะบัดนี้เดี๋ยว
โอ้ยอยากเฮ็ดน้ำ
อยากเห็นน้ำแท้ๆเนาะ
โอ้ย
ทำอะไรลูกพี่ นี่นะคะก็ดู
เอาไปเอ้ยไปเล่งดูนี่มันตรงไหม
ไปเล็งเล็งเล็ง
เล็ง
เล็งเล็งเล็งว่ามันตรงไหม
บอพี่ ไทยบ้านไปดู
ให้ตรงอะไรอ่ะ
ตรงเสา
นี่หมายถึงตรงอะไร
พี่ไทยบ้านไปดู
ตรงแล้วก็มันก็สวย ให้ตรงให้สวย
อันเนี้ยตรงกลางเสาแต่อันเนี้ยไม่ตรงกลางเสา
ให้ทำให้สวย
ยังหน่อยนึงพัน
เอาทางไหนขึ้น
เอา
เอาทั้งงู
ตลับเมตรมาวัดไหมอะ
ก็พอดีพองาม
เอออย่างนั้นแหละ เอออย่างเงี้ยเนี่ย
มันก็ต้องป่านั้นหรอก
เอออย่างเงี้ย
ตรงโน้นนะเขาขุดเด้ลุงพี่ไทยบ้านนอกเขาขุดก่อนเด้
เข้าใจอยู่ผมนี่แหละเป็นคนขุดแต่อันนี้มันแข็ง
<laughs> อันนี้ตูดมันยิ่งเล็กอยู่ต้องขุดนะ
แล้วไปเอาดินตรงโน้นมาเหรอลุง
เอาเหมือนเก่าเหมือนเดิมไปเอาดินมาถม
เนี่ยพอดีแล้ว
5 คุ
ดูไม่เสมอ
เนี่ยพอดีแล้ว
ตายเลยไม่รู้จะตามใครเลยไม่รู้ว่าลูกพี่
เดี๋ยวไปเอาดินมา5คุอย่างอื่น
ไปขุดก่อน
ไม่รู้ว่าลูกพี่ไทยบ้านนอกหรือว่าลูกพี่
มา5 คู่ FC
ไปขุดเลยเดี๋ยวไปหิ้วมา
เออเอามาอีก5คุ
อีก5 คุเป็น10
เออแค่นั้นละ
เอาอีก5 คู่เดี๋ยวเรารอเทแล้วกัน
5คุ 5 คุเป็น10นะคะเดี๋ยวแม่ทินจะเป็นคนไปเอามาใส่นะคะที่นี่กันเนาะ
ก่อน FC
เอาทรายดีกว่ามั้ง
เราอยากมีส่วนร่วม
โอ้ยเขาไม่ให้เอาใส่ ให้เอาหิน
เนี่ยเอาดีกว่ามั้ง
เขาไม่ให้เอาอันนี้อย่างยิ่งแพง
แม่บุญทิน หนูอยากมีส่วนร่วมหนู
โอ้ได้
ยืนเทนะค่ะ
ยืนรอตรงนั้นเลยเหรอ
โอ้ฮะรอตรงนี้เลย รอตรงนี้เลยค่ะ
5 คุ5ถัง
ห้ากระถางเลยเด้อ
อันนี้จะเป็นถังที่
โอ้นี่เห็นไหมนี่ FC นี่ ฮะ อะไรนะ แม่บุญถินบอกเป็นคนพิการไปซะแล้ว FC เอ้
ก็บอกว่าให้นั่งดู
ย
เอาไปในบ้านบังจอหมดเลยในอีกเครื่องนี้นะ
อ้าว ไม่รู้แล้วจะจอเขาอยู่เนี่ย
ของลุงพันธุ์ใช่ไหม เอาขยับหนี เอาขยับหนี
เอาอะไรขยับ
อันนี้นี่ของไม่ยอมมันอยู่โน่นนู่นไง
เราช่วยกันเราช่วยกัน
เอาทำไมเอาไปตั้งโน่นนะเอา
อ้าวก็คนอยู่นี่เนี่ย
โอ้ยแค่โถมให้หนูก็จะแปดแล้วเนี่ยไม่เสร็จ
ไปที่บ้าน เออ
เอามาเอามา
เดี๋ยว
ตั้งกล้องก็ไปตั้งที่เดียวกันแล้วหันมาที่เดียวกัน
ใช่
หันที่เดียวกันแล้วนี่คนมันอยู่นี่เนี่ย
เอาเจ้าจะไม่เดินมานี่พอ
แม่ก็ไม่
โอ้ยเถ่าเอ้ย
โอ้เท่าเอ้ยแก
เอาพูดมาก่อนเรื่องอื่นว่ากันทีหลัง ไม่ต้องเห็นทุกช็อตก็ได้พี่น้อง FC มันเข้าใจอยู่
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู
เอางั้นเอาของเจ้าหันหน้ามาหาค่อย
Channel ค่ะ
หันมา
จอดเด็ด
สามก็พอมั้ง
นะคะเราจะมาปรับปรุงนะคะตกแต่งนะคะหน้าศาลานะคะ
แล้วไอ้หน่อยเราจะซื้อนวมให้
หน้าศาลาอโยธยาค่ะ
5 นาทีผ่านไปยังคงใช้
ไม่แล้วเราก็จะเทน้ำอีก8 นาที
พอแล้ววะ พอแล้ว
พอแล้วนะ
ตลานี้เราได้ส่งคลิป
อันนี้พอยัง
โอนดูดิ
เอาไปอีก
ยัง5ครุยังไม่ถึงเลย
ที่นี่อยู่ใกล้กันแล้ว
ถ้าพอยังจะกลับประเทศคืน
ดูเล็ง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 
เล็ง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 ดูแล้ว
ไหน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 เดี๋ยวช่วยเล้งโอ้โห
โอ้โหสวย
โอ้โห
สวยแล้วสวยแล้ว
เดี๋ยวเล็งทางนี้มั่ง
เออเล็งเล็งเล็งเออ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
เล็ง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 
มา FC
เล็งจน
แพ้เขาแล้วใช่ไหม
มา
พอยังไม่ได้เฮ็ดหยังเลยนะไอเขาก็ยังไม่ได้ไอ
<laughs> ไอก็ไม่ได้ไอนะคะ
ตอนนี้เราถม
อ้าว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 
สูตรไหเรียบร้อย
โอ่งเขาจะแตกแล้วเจ้า
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ต่อไปเราก็จะตักน้ำใส่
อ่ะ
ศาลาธิดาเศรษฐีนะคะ
นี่นะคะก็สวยแล้วนะคะ
ตอนนี้เราก็ปรับตกแต่งนะคะ
ไหทองคำ
หน้าศาลานะคะ
เดี๋ยวก็จะเอาน้ำมาใส่แล้วก็เอาบัวมาใส่เดี๋ยว ป้าแตนบอกว่าเอาบัวมาปลูก
เดี๋ยวบัวเนี่ย บัวต้นหรือว่าบัวรดน้ำ
บัวเป็นต้น เดี๋ยวจะออกดอกให้ดูสวย
ฝั่งนู้นก็มี FC มา
นะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็
ด้านนั้นมันเห็นจังไหนแล้ว
เขาใส่หมด
นะคะ
เอาน้ำใส่บ่
แล้ว
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
น้ำใส่
ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
เออ